เอ้าท็อป
พี่ไหนบอกวันนี้จะไปดูหนังกับผมไง
พี่ไปบอกเองเมื่อไหร่ว่าจะไปดูหนังเองอีกอย่างอ่ะรถพี่ก็เสียเราจะไปกันไง
โอ้ยพี่ไม่ต้องห่วงเรื่องรถหรอกผมเรียกแกไปแล้วพี่รีบไปแต่งตัวเลยเร็วๆ
เออได้เองอ่ะรีบไปหาแฟนสักคนได้แล้วนะไปไหนอ่ะจะได้ไม่ต้องมาเดือดร้อนพี่หรือว่าเป็นเกย์
บ้าหรือเปล่าพี่ พี่รีบไปแต่งตัวเลยผมเรียกรถแล้ว
เป็นพี่ชายเองนี่เหมือนเป็นทุกอย่างเองเลยเค
เอา พี่ตี ยังแต่งตัวไม่เสร็จเหรอแท็กซี่มาแล้วเร็วๆนะพี่
ไม่เป็นไรนะที่รักลูกค้าเขาคงเข้าใจเราแหละ สวัสดีครับลูกค้า เดี๋ยวก่อนนะลูกค้าพอดีแฟนผมนั่งอยู่บนรถได้ไหมครับ
ฮะเมียคุณอยู่บนรถ
ใช่ครับคือว่าภรรยาผมเป็นผู้ป่วยอัมพาตผมก็เลยต้องเอามาทำงานด้วยครับ
ผู้ป่วยอัมพาตแล้วเอามาด้วยทำไมแสดงว่าเธอต้องทำทุกอย่างอยู่บนรถแล้วจะนั่งไปยังไง ทำไมไม่บอกผมตั้งแต่แรกผมจะได้เรียกรถคันอื่นเสียอารมณ์จริงๆเลย
ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมทำแบบนี้
พอ ผมไม่สนใจเดี๋ยวผมจะยกเลิกและคอมเพลนคุณด้วยที่ทำให้ผมเสียเวลา
เอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมเสียงดังไปถึงในบ้านเลย
ก็แท็กซี่คนนี้ดิพี่เอาภรรยามาด้วยแถมเป็นผู้ป่วยติดเตียงนั่งเข้าไปในรถอ่ะมีแต่กินอะไรก็ไม่รู้ผมอ่ะกำลังคอมเพลนมันที่ทำพวกเราเสียเวลา
ใจเย็นก่อนท็อป พี่แท็กซี่สะดวกที่จะบอกผมไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับภรรยาคุณอ่ะแล้วทำไมคุณไม่ให้เธอพักอยู่ที่บ้านอ่ะ
คือ2 ปีที่แล้วอ่ะเกิดอุบัติเหตุกับแกมีคนขับรถชนเธอแล้วหนีเรา2 คนอ่ะก็มาจากต่างจังหวัด ที่บ้านอ่ะฐานะก็ไม่ได้ดี บ้านอ่ะก็มีแต่คนแก่ไม่มีใครดูแลเธอจะปล่อยให้เธออยู่ห้องเช่าคนเดียวอ่ะผมก็ไม่ไว้ใจ ก็เลยพาเธอออกมาขับแท็กซี่ด้วย จริงๆผมต้องขอโทษลูกค้า2 คนด้วยนะครับที่ทำให้ลูกค้าต้องเสียเวลา
นี่คุณ ผมไม่ได้เรียกคุณมาเพื่อมาฟังคุณเล่านิทานนะ
ขอโทษด้วยนะครับอย่าคอมเพลนผมเลยนะครับ
ยังไงผมก็จะคอมเพลนคุณและจะไม่ขึ้นรถคุณด้วย
ใจเย็นก่อนน้องพี่ไม่ต้องไปคอมเพลนแล้วก็ไม่ต้องไปยกเลิกด้วย
ทำไมล่ะครับพี่
ก็รถคันนี้เป็นรถที่พิเศษแล้วก็จะเป็นรถที่ปลอดภัยที่สุดที่นายเคยนั่งมาเพราะรถคันนี้เต็มไปด้วยความรักและก็ความห่วงใยของพี่เขา
แล้ว มันเกี่ยวอะไรกับความปลอดภัยมันก็แค่รถแท็กซี่ธรรมดาคันหนึ่ง
เพราะในรถคันนี้มีทั้งหมดในชีวิตของพี่เขาซึ่งก็คือภรรยา พี่ครับไปกันไปขึ้นรถ
ขอบคุณนะครับ
คุณลูกค้าคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่รถของเราอะไม่สะดวกเหมือนรถคันอื่น ทำให้คุณลูกค้าไม่พอใจ
ไม่เป็นไรครับ ผมก็ต้องขอโทษที่พูดจาไม่ดีกับพวกพี่ด้วยนะครับ
ขอบคุณพวกพี่สองคนด้วยนะครับ
น้องชาย คนเราทุกคนอ่ะล้วนมีความยากลำบาก และทุกคนอ่ะก็สามารถผ่านมันได้ พี่เชื่อว่าน้องทั้งสองอ่ะก็เช่นกัน และน้องผู้หญิงอ่ะต้องกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติอีกครั้ง จำไว้นะ คนเราอ่ะ ความลำบากอ่ะไม่น่ากลัวเท่าความย่อท้อของชีวิต สู้ๆ พี่เป็นกำลังใจให้
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ